ป๊าดโธ่ หมอเดินตางไปอีสานบ่ได้หาข้าวงายกินยากยาก
อันแหละถนนเส้นหลักหาข้าวกินยากแต้
อุ้ยธรรมโมสังโฆ ตึงใจ บ้านเทียนหอมอุตรดิตถ์อะเขาเปิดแต่เจ้าแต่จีปุ้น
วันที่ยี่สิบหกตุลาถึงหนึ่งพฤศจิกา
อ
เขามีงานบุญบั้งไฟตีจังหวัดหนองคายใครอยากไปดูไอ้
ตั๋วคิดเหมือนเปิ้ลเลย อยากไปขนาดนั้น
ไปโตย
ต้องออกตีห้านะกะ จะไปหากินข้าวงายที่ไหน
อันก็กินข้าวงายติอุตรดิตถ์บ้านเทียนหอมละกัน ประตูสู่ดินแดนอีสานของหมู่เฮาเจ้าเหนือ
ฮ้านอยู่ตังใดเลาะ
อุตรดิตถ์อยู่เส้นตางลักพอดีบ่ต้องเข้าเมียงให้เสียเวลาห้านเปิดเจ้าเจ้าอาหารหลากหลาย ตีจอรถกว้างขวาง ตีสำคัญนะห้องน้ำเขาสะอาดสะอาด
แต่ช่วงเทศกาลคนจะนักก่อ กั๋วรอเมิน
ห้านนี่เขารับประกันอาหารได้โว้ย
ดีเลยเป็นตังผ่านพอดีบ่เสียเวลาการเดินทาง
เทียนหอมตอบโจทย์นักเดินทางอย่างเฮาแน่นอน ห้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเกิ่งถึงสองทุ่มเกิ่งปุ่นนะมีของเปเลอร์ประตือให้เรียก อันเฮาแวะตึงขาขึ้นขาล่องเลยเนาะ ขาล่องเขาจะได้แวะกินข้าวแล้วก็ซื้อของฝากตีนี่ไปเลย
ได้เลย